เจ้าวอมวอม ฉันมาแล้ว
มันอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ยนั่นไงวอมวอม
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นไงนั่นน่ะพวกมันน่ะ
โอ้โหจะเดินตกลาวาทำไงเนี่ย
ต้อง ไปฆ่ามันนะเดี๋ยวผม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อ้า
จะเจาะทางให้ ตีมันเฮ้ยอย่าลงไปโดนลาวา
โอ้ตายแล้วอ่ะ
อ้าวตาย โดนลาวาเลย
สวัสดีค่ะกลับมาแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ที่เกม Creativerse อีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับ JB และแขกรับเชิญพิเศษมินเนี่ยนเนียนเนียนเนียน
โอ้เอ็กโค
<laughs> อยู่เขาไงอยู่เขา
โอเค จะไม่ขึ้นนะ
สวัสดีหลวงพี่
นี่ไงเจอแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ดูสกอน <laughs> เต็มตรีม
นักรบของเราเดี๋ยวนี้เราจะพาทุกคนไป หาบอสปราบกันนะคะเดี๋ยวตามหาบอสปราบกัน
โอ้มืดอีกแล้ว
ตอนนี้เราต้องหาที่ซุกหัวนอนก่อนต้องลงไปนอนที่บ้านใช่ไหม
ลงอีกแล้วเหรอ
ไม่นอนก็ไม่ได้ดิเดี๋ยวไปเอาให้รออยู่ตรงนี้นะเฮ้ย เราต้องรีบเดินเพราะว่ามันมืดแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังของ JB นะคะเซอร์ไพรส์มากๆฟึบฟึบฟึบโอ้บ้านสองชั้น
หาเศรษฐีท่านหนึ่ง ทำไมพอมันมืดแล้วมันมีแต่เรื่องตื่นเต้นไปหมดเลยเนี่ย
โอเคเราจะไปหา JB กันฟึบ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 
วาร์ปมานะครับ
วู้ เราจะขึ้นเขาโดยไม่ปวดกล้ามเนื้อฟึบมาแล้วเย้ เอานี่เอาเตียงมาให้
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
เอเลี่ยนด้วยเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตีเลยตีเลย ไหวอยู่ไอ้ดาบนั่นน่ะอุ้ย
ตัวอะไรเอ้าออกทางไหนเนี่ย
ทำไม
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
โอ้
เฮ้ย
บอส
อุ้ย
เลย
ปะเนี่ย
มันทะลุเข้าบ้านมันทะลุเข้าบ้านอย่าสับกันเองนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบ
เอาเอา
มันตายแล้ว
ตาย
เอา แหมเมื่อกี้ไม่ได้ตีมันสักคำเลยว่า
ฟันกันเอง ไหนแล้ว JB เอาเตียงไว้ตรงไหนอะ
เสียงผมอยู่ในตัวฮะ
อ๋อนอนเลยปะล่ะนี่นอนดูดาวนี่มะ
ตรงไหนอะโอ้ย
ไง
ประตู
อยู่ข้างบนไงนี่คลิกขวาตรงนี้
มีผ้าห่มไหมครับแต่แลดูหนาวๆนะ
เอ้ยไอตาเดียวมันมา
อุตส่าห์สร้างบ้านอย่างดีมานอนกันข้างบน
เอ้าไม่
เอา
ไม่เลยไม่ไม่หมดเลย
เดี๋ยวไปตามหาบอสก่อนนะ อ้อตกใจ
เออดาบจะพังอ่ะ
เอ้ยไปซ่อมก่อน
ไม่เป็นไรมันใช้ได้นานอยู่อะไอ้ดาบมัน
นี่เหรอ
ดาบ แรสุดแล้วนะ
อ๋อโอ้ของดี นี่ต้องระดับ VIP นะครับนี่ถึงจะได้เอามาใช้ฟรี
ต้องระดับหลวงพี่นะครับ
แค่ไป ถวายให้ถวายให้วัดครับผม
<laughs> ผมถือแล้วเข้าตีมด้วยนะ
ชุดเหลืองเลยอ่ะ เฮ้ย นี่ไง ใครอ่ะ
แต่ไม่มีทาง
เจอมันแล้ว เจบี
ฮะไหนไหน
ไหน
นี่
จัดเลยเปิดเลย
เจอกัน มาแล้ว โอ้ F4 ทหารอากาศ กดตัวอะไรเนี่ย กด F เหรอ
นะ
กดเลยนะ
จัดเลย
เดี๋ยวอะ มาเลย ฟู yes
ช่วยแล้ว
เอ้ย เฮ้ย มาแล้ว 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 มาแล้ว
ช่วยแล้ว
<laughs> ไหวกันไหมเนี่ย
ไหนวะ ไหนอะ
ไม่เสียงเหมือนไม่ไหวกันเลย
มันให้ตีพวกนี้ก่อนได้ป่ะ
เฮ้ย นี่ไง มันขึ้นรูปดาบเห็นปะ
ใช่ใช่
เห็นไหม เราต้องวิ่งไปหาหรือเปล่า อู้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีเพลงด้วย
ตก โห เจบี เจบี มาแล้ว เจบี
เหมือนมันจะเป็นพวกนี้นะ
ไม่ มันต้องใหญ่กว่านี้ดิ บอสอะ
ไม่เหมือนมันให้ตีพวกนี้ให้หมดก่อนหรือเปล่า
เอาเหรอ โอเค มา
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหปูแดง
อยู่ไหนเนี่ย นี่ เออเจอแล้ว
ไม่ใช่ปู
โรบี้
มันคือกุ้งมันคือกั้ง
เฮ้ย โอ้โห
หมูอะไร
เฮ้ย
หมูหมาฝรั่ง หมูหมาฝรั่ง
ตีได้ปะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหเลือดแทบไม่ลด
เอ้ย ตายแล้ว
โอ๊ะโอ๊ะ ใช่มันตายแล้วแต่พี่ตีผม
มีอีก มีอีก
นี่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 เฮ้ยตายแล้ว
โอ้โห ดาบแรงเกิน วิ่งมาไม่ทันเลยสักตัว หมดแล้วนี่
เฮ้ย ของหล่นของหล่นนี่พลอยเปิดดู
โอ้ย ขึ้นตรงไหนเนี่ย
ระวังนะครับเมื่อกี้ผมไป
ฟู โอเค มา ทุกคน หลังจากที่วิ่งมาไม่ทันฆ่าบอสอะไร <laughs> ก็มาดูกล่องกันเลยแล้วกัน ได้เลยเนี่ย เหมือนกับเป็นท่ายืนอะอะไรสักอย่างอะ เก็บก่อนแล้วกัน เก็บกล่องด้วยได้ไหมอะ
กังสวยยัง
เออ ไม่ให้อ่ะ เขาไม่ให้กล่องเราอ่ะ โอ้ยจะปะอ้า โอ้ย คนที่เป็นอย่างเงี้ยเขาจะมาแบบเหมือนปล่อยบอสให้เราปะ
น่าจะใช่
เดี๋ยวดูว่าเขาให้ของอะไรเราบ้าง ใส่ตรงไหนเนี่ย ฟิล เหมือนกับแบบเพิ่มเลเวลปะ
ใช่ยังไงอะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ ทำภารกิจดิ มินเนี่ยน กดเข้าไปตรงตัว Q แล้วก็กดตรง โคเด็ก
โคเด็กโคเด็ก
ใช่ เอ้ย ต้องไปป่าดงดิบนี่หว่า ภารกิจแรก
เอาละครับ ได้หมดนะครับผมไฟครับ
ไปไหม เดี๋ยวพาไป
จัดไปครับ
มา ให้เจบีเขาเป็น เขาอยู่นี่แหละ <laughs> เฝ้าบ้านเขา
ไปด้วย
ไปด้วยเหรอเฮ้ยไปตะลุยป่ากันดีกว่าเผื่อได้ของแร่
อ่ะป่ะป่ะผมต้องการแสงมากเลย
ๆจะพาน้องมินเนี่ยนไปทำ quest ที่ยากที่สุดในวันนี้
โอ้โหจัดเลยฮะจัดมาครับ
เอ้ยเจอกันตรงไหนดีเราหาทุกคนไม่เจอแล้วตอนเนี้ย
อุ้ย
รออยู่ตรงสะพาน
นี่คือ สะพาน
หนึ่งอะ
สะพานนี่สะพานบ้านข้างล่างนี่
อ๋อตัวจืดๆที่วิ่งไปวิ่งมานี่โอ้โหนึกว่าใคร โอ๊ะโอ๊ะอุ้ยโอ๊ยอุ้ย
เฮ้ย ตกเขาเหรอโอ้โห เห็นเลยอะเมื่อกี้
ตายเหรอ
เป็นบ้านที่
น่ากลัว
สุดตั้งตอนขึ้นและตอนลงฮะ
คือแบบต่อสู้กับบอสก็ยากแล้วอะตกเขาเยอะกว่าต่อสู้อะ
ไหนอยู่สะพานไหนกัน
นี่ไงอยู่หน้าบ้านนี่สะพานที่ไม่มีทางลงอะ
ทำให้แล้ว
อ๋อทำให้แล้วเหรอ
ไง
เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรเฮ้ยพายุพายุอะไรวะ
อะไรอะ เอามาจากไหนอะ
ไม่รู้ มีขึ้นให้ครับอ่ะลองครับดู
ได้เหรอ โอ้ยมันทำให้เราแบบสูงขึ้นแฮะ
<laughs> เท่อะ
เฮ้ยพลอยพลอย
มันเหมือนทำให้บินอ่ะ
พลอยอ่ะเนี่ยเอาดาบเนี่ยเนี่ย
อันนี้ไม่เท่เหรอเอ๊มาแล้ว
เหมือนนะเนี่ย
แรงแรงแรง
แรงเหรอเอาแล้วเจบีใช้ดาบไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยหมูบินหมูบิน
ดาบนี้ เฮ้ยหมูไหนไปไหนละ
ป่าดงดิบป่าดงดิบ
ขาด ขาดน้ำแข็งอ่ะ ไปเอาน้ำแข็งทันไหม ไม่เอา
เอามาทำอะไร
เอามาทำไอ้ตัวเมื่อกี้ <laughs> หมูบินอ่ะ ชอบหมูบิน ครับบล็อกไม้เหรอ ทำไม
ใช่เก็บไม้แล้วก็คราฟบล็อก
เควส เควสผมอะไรดูง่าย
ยังไม่ไอ Welcome to the jungle ล่ะ ผ่านยัง เรามาถึงป่าดงดิบแล้วนะทุกคน
ๆเอ๊ะ
ไหนอยากเจอโจทย์อะอยากเจอโจทย์ออกมาหน่อย
โจทย์คณิตเหรอครับ
โจทย์เมื่อวานอะมาหาหมูป่าแล้วโดนหมูป่าฆ่าตาย
อ่ะ แบบนี้เนี่ยนะ
เราก็ไม่เคยกลัวอะไรแล้วเฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ยโหปล่อยให้เรามาคนเดียว
อยู่ในป่าฮะ
ไหนอยู่ตรงไหนละ
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็น
อ๋อเดี๋ยวเจอละ ไป
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไก่โดนไปสองทีตายเลยเฮ้ยเจอหมูป่าแล้วเจบี <laughs> อยู่ไหนกันเนี่ย
เลย นี่ไง ข้างหลัง
วิ่งตามอยู่
มามามา
เอ้ยโอ้โหนี่เราเอาชนะหมูป่าได้แล้ว
โอ้โห เหนื่อยครับสักครู่นะ
โอ้ยมาแล้วสวัสดีเจบีดูดอะไรอะ
ผมสายดูดเก็บ
นัก
อย่างเดียวครับ
นักเก็บของ
มนุษย์ทงมนุษย์ถ้ำ
ว่าในป่านี้มันต้องมีของอีกอะสำเร็จภารกิจแล้วนะมินเนี่ยน
ฮะ
สำเร็จภารกิจแล้วแค่มาเหยียบผืนป่า
ฮะ โอ้โห
ใช่อะ
งั้นเดี๋ยวผมทำของผมก่อน
โอเค
แถมบูปินแล้วก็บล็อกไม้เหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว อุ้ยมันมีแบบเลี้ยงสัตว์ป้าอยากเลี้ยงน้องอะ
อยากเรียกเหมือนกันนะ
แบบว่า
ครับ
อยากเลี้ยงตัวประหลาดพวกเนี้ย
น่าจะมีเลยนะไม่รู้เลย ฉันเห็นมี
ครับวูดบอล
เหมือนกระดิ่ง
มีกระดิ่งอะไรให้คราฟด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่ามันเป็นกระดิ่งแล้วนะ ไม่รู้เลยน่าจะไม่มีหรอก
มีดิต้องเลี้ยงได้ดิ
คือให้วางเหรอ
ใช่วางบล็อก 20 อัน
ใช่ใช่
โอ้โห
กลับไปวางอยู่บ้านอะ
วางที่ไหน <laughs> วางที่ไหนก็ได้
ลอยฟ้ามาทำอะไรกัน
<laughs> แกงอ่ะ
ผม
คือแบบมาวางในป่าดงดิบอ่ะ
นี่นะฮะมันจะได้แบบ ขึ้นตัวธรรมชาติ <laughs> ลิ้นพันกัน เอ้าภารกิจอะไรเนี่ย
กำลัง กำลังเฮ้ยดาบนี้แบบฆ่าสัตว์สนุกมากเลยอะ
อืมสนุกใหญ่เลย
โอ้
ทำยากมากเลยนะบอกเลยดาบนั้น
ฟันใหญ่เลย มาเหอะตัวไหนอะไอเก่งตัวไหนเก่งๆออกมาเหอะ
หืมทำเมื่อก่อนไม่เห็นพูดอย่างนี้
เมื่อก่อนเนี่ยกลัวกลัวกลัววินเจ้านกอุ้ยอยากได้ขอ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 
โอ้สู้ดาบไม้ผมไหมครับ
ทำไงอะ ขอขอเจบีจับปลายังไงอะ
จับปลาไม่รู้เหมือนกัน
เอาแล้วทำไมบ่อเรามีปลา
โอ๊ย
ไม่รู้เหมือนกันคือเอาน้ำไปใส่แล้วอยู่ดีปลาโผล่มาเฉยนี่งงมากเลย
อ๋อ
เอาเหรอ
เอาปลา เอาน้ำปลูกปลา
คือตัก ใช่คือใส่แบบ มีลูกปลาอยู่ในตอนที่ตักมา
นี่ก็คิดว่าแบบจับปลาไปใส่
ตักปลามาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ผมไม่ได้จะทำบ่อปลานั่นผมจะทำสระว่ายน้ำนั่น
อ้าว ผิดแผน
เนี่ยปลา
มีปลาเฉย
ปลาไม่ได้ไม่รู้ปลาไม่รู้มาจากไหนงงนี่งงมาก
โอ้มาแล้วเอ้าใครดูไก่
ไปดูกัน
ดูสิมันโยกหัวด้วยตามเพลง
เท่เนาะ EP นี้แบบเลอะเทอะมากเลยทำอะไรไม่รู้
อืม โรคจิต
แบบไม่ยอมไปทำ quest กัน
นี่ไงทำอยู่เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งอัน
โต
กด complete ก่อนนี่เห็นปะ มี quest อะไรน่าตื่นเต้นกันด่วน
เอ่ม มืดอีกแล้วเหรอ
เมื่ออีกแล้ว
เดี๋ยวกลับบ้านไปครับไอ้ quest obsidian นี้ดีกว่า
จัดไปครับ
โอ้กลับมาแล้ว เราจะมา craft ถุงมือ obsidian กันทุกคน ว่า JB เขาใส่ถุงมืออะไรไม่รู้เนี่ยเห็นไหมเอ้านี่ไม่ใช่ JB นี่หว่า นี่
โต
จะมีถุงมืออะไรอะ
ถุงมือสูงสุดแล้วอ่ะ
ถุงมือขั้นสุดยอดเหรอ
ใช่ครับ
โหปรมาจารย์เคารพเคารพ เออครับ obsidian อะไรอะเดี๋ยวไปดูบ้านนู้นดีกว่าบ้านนี้ของน้อย obsidian ต้องเป็น obsidian ก้อนๆนั่นแน่เลย
มีอ่ะในเนี้ยมีเต็มเลยเนี่ย
มันเขียนว่า obsidian แล้วก็พาวพาวดอบพาวดอน มันเยื่อใยอะอยู่ quest เนี่ย JB obsidian ดีมอะให้ครับ obsidian พาวดอนเดี๋ยวต้องไปดูในตรง
ครับอะไรวะ
craft ปะ
ไอ้พวกนั้นมั่งเนี่ยไอ้พวก พวกชุดเกราะหรือเปล่าไหนลองดู
เหรอ ดูก่อน ชุดมันใช้ obsidian เหรอ
ใช่ จริงจริงด้วยครับไอ้ obsidian ไหลอ่ะใช้ไหลอ่ะ
อ๋อนี่ไง โอเค เจอแล้ว ต้องใช้ไอ้ลูกแดงๆสอง โอ้มีสองอันพอดีเลย
มีอยู่
แล้วก็แท่งๆ obsidian ชึบ แล้วก็เปลือกไม้
ไปเอาให้ เปลือกไม้
มีแล้ว แล้วเราก็จะได้ stone ฟูเอ้ย stone อะไรล่ะ obsidian แล้วก็ผ่านไปหนึ่ง แล้วก็เป็น obsidian อ๋อ มันให้สร้างชุดทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ได้ครบยัง
โห ขาดไอ้นี่ไอ้ลูกแก้ว ไอ้ลูกแก้วนี่เอามาจากไหนอะลูกแก้วแดงอะ
แก้วไหนแก้วแดงตีไอ้มอนตาเดียวอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาให้ น่าจะอยู่ข้างบนมั้ง
อ๋อ
โคตรยุ่งยากอะแต่ว่า
ต่อไปเป็นการ craft สนับขาเล็กๆอะไรนั้น ต้องรอมันออกมาหากินก่อนเหรอ
ใช่ตัวตาเดียวสีเขียวๆอะ
เออ
ใช่
ใกล้แล้ว ใกล้จะผ่านแล้ว อีกนิดเดียว Obsidian Arm เอ้ยเอ้ยอันสุดท้ายแล้ว ครับฟู สำเร็จ
เย
เย้้ ต่อไป ตั้งไว้ว่าเป็น quest farmer อะแต่ว่า ยังไม่ฟาร์มได้ไหม
ออกก่อนก็ได้
เอาเป็น quest iron เนาะก็คือไม่ต้องไปตามหา quest แล้วอะ <laughs> มันอยู่ในกล่องนี้หมดแล้ว ก็เจบีหาให้อ่ะ เราแบบว่า มีอารักขาที่ดีมากเขาไปหามาให้เรา ก็คือเดี๋ยวเราจะพาทุกคน ทำ craft iron อะไรเนี่ย แขนปะ นี่ไง มันให้ craft อันนี้จริงด้วย ต้องหา iron bar iron bar เรามีอย่าง ดูก่อน โอ้มี5อันเอง เดี๋ยวเราจะลงไปเอาอีก แล้วก็
ใช่ลงต้องลงไปเอาอยู่ข้างล่างไม่ค่อยมี
obsidian rod มีน่าจะมีแล้วเชือกน่าจะมีแล้วหนังสัตว์มีแล้ว อุ้ยไอเขี้ยวเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
เที่ยวไหน
มันชื่อว่า worm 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 tooth เหมือนฟันอะไรปะ tooth
ใช่รู้อยู่มันอยู่ตรงไหน
ไปหาวอมวอม ไปฆ่าวอมวอมกันแล้วเราก็จะผ่านภารกิจ Iron Will เจ้าวอมวอม ฉันมาแล้ว
มันอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ยนั่นไงวอมวอม
นั่นน่ะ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 พวกมันอ่ะ
โอ้โหจะเดินตกลาวาทำไงเนี่ย
ต้อง ไปฆ่ามันนะเดี๋ยวผม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อ้า
ต้องเจาะทาง ตีมันเฮ้ยอย่าโดนลาวา
โอ้ตายแล้วอ่ะ
อ้าวตาย โดนลาวาเลย
เฮ้ยเจ้าวอมวอม
อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยมันไม่ถนัดน่ะมุมมองเนี้ย โอ้ยตก
ตีมันตีมัน
โอ้ชีวิต
อย่าโดนลาวานะ
อ๋อมันออกมาจากลาวานี่หว่าตัวเนี้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยเจบีโดนลาวาไอ้ยะอ่า
ตายอีกแล้วใช่ไหมนั่น
ยัง ได้แล้วเอ้ามันไม่ได้เคี่ยวอ่ะ
ต้องแบบตีหลายตัวอยู่อะผมว่า
ไม่เหรอ ไหน
นี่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 มันเนี่ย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  โอ้ใครตีผม ก็จะตายแล้วนั่นน่ะไม่กินเลือด
เอ้า
ตาย
โคตรมือสมัครเล่นอ่ะ
คือแบบไม่กินเลือดมาคือให้ยาไปตั้ง5 ขวดอะ
อ้าโอ้
ผมว่าผมต้อง
จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
กลับไปตายอยู่ บอก
ผมกลับมาแล้ว
อุ้ยตกใจ นี่อยู่
ช่วยกัน
โอ้
ใต้ดิน
ฆ่าเนี่ย
หึไปใต้ดินกันเหรอ
ใช่ป้อมปราการลงมาลงมา
เฮ้ยบันไดนี่เหรอ
อ้ามันจะเอ๊ะมันคนพ่นไฟอีกแล้ว
ข้างล่างสุดเลยเหรอครับ
ยิงมา
เออ
ไหนอะ
โอ้ย
อันนี้คือ
เอ้าเจบีตายเหรอ
อันนี้คือทางลงใต้ดิน
ใช่ใช่ ไม่ตายผมร้อน
เอ้ยโห
เออตายอีกแล้วศพที่สอง
อยู่ตรงไหนกันน่ะทำไมชั้นใต้ดินมันมีหลายชั้นจัง
อยู่ใต้ ใช่ลงมาเรื่อยๆจนถึงชั้นลาวา ลงมาอีก
โอ้โหลาวายเหรอครับ
ใช่ใช่
นี่กำลังไป
โอ้โห
เอ้ยเจบีมาเอาไอ้นี่ดิ
คือแบบมาช่วยสวดศพให้หน่อย
เจบี
ฮะ
อ้าอ้าเอ้
วิตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรโอ้ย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 
ย
what ว้าว
ตีมัน
ร้อน ร้อนมันร้อนนะมันร้อน
มีทั้ง มีทั้งสองคน
เอ๊ะเอ๊ะ โหลงไปเลยได้ไหมเนี่ย ลงไปไม่ได้เหรอ
สับ โอ้ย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 ไฟไหม้ไฟไหม้
เออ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 เย
โห้
ตายไหม
ได้แล้ว
มันได้กี่อัน
อื้อหือ
ได้หนึ่ง
เลือดหายไปครึ่งหนึ่ง
อันเดียวเนี่ย
อุ้ย
ก็คือแบบต้อง ฮะ
ได้มาแล้วสาม
เย่
มีอีกปะ ไหนมาเลย
ต้องหาก่อนนะ อยู่ใน
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะสีฟ้า
พวกเพชรไง
นี่เพชรเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยดูดไม่ได้อ่ะ
มันต้องไอ้นั้นเอาอ่ะไปใช้เครื่องเอา
ถุงมือยังไม่ขั้นสุดยอด
วินี่นี่ตีตัวนี้ให้หน่อย
เออเอามามา
ตายมันเนี่ย
อุ้ยหลอกนี่หว่าหลอกให้ตีนี่หว่า โอ้เจบี ไม่น่าทำกันได้
เออเดี๋ยวผมจะระเบิดเข้าไปอีกกัน
โห
เอ้าตายแล้วเหรอ ตายแล้วเก็บดิถุงอ่ะ
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บดิ
ผมจะ
มินเนี่ยน
เจ็บแล้วครับอ้าวเต็มเป๋าเต็ม
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวทิ้งยังไงอะ
โอ้ไม่ต้องเก็บหรอกมันได้แค่หิน
จะทิ้งของยังไงอะ
เราจะต้อง
เฮ้ยถอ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 ย
เอ้ยใครระเบิดอ้า โห
มันทิ้งของไงอะ
ทิ้งของก็เอาทิ้งถังขยะไง
ทิ้งของ
อ๋อเพิ่งเห็นขยะ
เข้าไปตัว
<laughs> งั้นเพิ่งเห็นแต่ขยะ เพราะว่ามันมีของที่แบบไม่จำเป็นเช่น เมล็ดพืชเนี่ยมาทำไม
โอ้เอ้ยไอที่มันไม่มีแสงนี่คืออะไรอะเจบี
ไหน
เนี่ย บล็อกที่ไม่มีแสงอะ
ก็ลาวา
อุ้ยน่ากลัว
เฮ้ยเพชรอยากได้ไม่เป็นไร
มันต้องไปคราฟถุงมือก่อนเพชรอะ
โอ้โหเพชร
ต้องไปทำถุงมือธานอสใช่ไหม
ใช่อันนั้น
ใช่
ถุงมือแบบเริ่มต้นทำอะไรไม่ได้
ถอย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 
เฮ้ยไปทางไหนไปทางไหนอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอู้
โอ้
ดู
โห
ดูอย่างไกล
เอาใครโดน
ขึ้นก่อน จะตายแล้ว
โถเอ้ย
ตายอะดีนั่นอะตายอะดิ
ก็นึกว่ามีอะไรตรงนั้น <laughs> เดินไปดู
ระเบิดลืมบอกว่าจะวางระเบิดเจาะเข้าไปอีก
โอ้โหเจ็บเลย
โอ้โหตายค่ะ
ไฟไหม้
อืม
ตายแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยทำไมอ่ะเออเออเออ อุ้ยมันตัวร้อนอ่ะเจบี ขึ้นตรงไหนวะเนี่ย
ร้อนเหมือนกันอะมันต้องทำมีชุดหิมะไหมครับ
โอ้
ชุดกันร้อน
ตายแล้ว
ไปลุก
วุ่นวายไปหมด
โอ้โหคนไฟลุก
ไอตัวนั้นมันไม่ออกมาอีกแล้วอ่ะ ตัวเขี้ยวอ่ะ
เวิร์มเวิร์ม
ใช่
สงสัยแบบมันต้องเจาะไปอ่ะ
นี่มันคืออะไรอะ
อันไหนมันหน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ไม่ไม่มันจะเอามาคาบของอะอยากรู้ว่ามันคืออะไรมันชื่อว่าอะไรอะ ไอซ์สโตน
ไอซ์สโตน หินน้ำแข็งเหรอ
ใช่ใช่หายที่ไหนอะ
ไอซ์สโตนก็
โอ้
บนภูเขาหิมะไม่ใช่เหรอ ไอซ์สโตนเลยเหรอเขียนว่า ไอซ์น้ำแข็งเลยเหรอ
มามาเอ ไอไอหรือเอดเนี่ย ARC อะ
เอสโตนเหรอ
อืมใช่เอสโตน
เฮ้ย เจอตัวนี้แล้ว
Magnetic แล้วก็ทาคืออะไรอ่ะ
โอ้ เฮ้ย เกือบตาย ไอตัวนั้นมันอยู่ไหนนะ ไอเขี้ยว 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 เราต้องขุดหาไอเขี้ยวเหรอ เฮ้ยเจอแล้ว ไอเขี้ยว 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 เฮ้ย ตาย
อ่ะทำไมไม่ดังแล้วอ่ะที่ตอนตีโดนมันดังจิ้วจิ้วจิ้วด้วย
เฮ้ยนี่ไงไอเขี้ยวอยู่ตรงนี้ ไอเขี้ยว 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 ฆ่ามัน ฆ่ามัน ไอเขี้ยว ไอเขี้ยว ตายแล้ว โอ้โห
เย้
อู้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 
ลุ้นจน
ฟังเสียงแล้วลุ้นไปด้วยอะ
ไปแล้วหนีดีกว่า ไม่สู้แล้ว รู้สึกเหนื่อย
ทิ้งมุกแห้งๆแล้วก็จากไป
และแล้วเราก็ได้เขี้ยวมาเพิ่มอีก3อัน ดีใจไหมเพื่อน
กลับไปเลยครับ
เราจะแบบว่าคราฟไอรอนได้อีกอันหนึ่ง
ลุ้นมากเลย ลุ้นมากเลย
ลุ้นเหมือนกัน
อู้อู้อู้ตีฟังเสียงก็ลุ้นตาม เดี๋ยวผมต้องทำบ้านนะผมว่าผมต้องทำบ้านเก็บของแล้วแหละ
ใช่ ลุย
ใช่เดี๋ยวเจอบ้านพิสดารผมรับรอง หาครื้น
อยากทำตรงไหนก็ทำเลย พื้นที่ซื้อไว้แล้ว
โอเค สุดยอด
รวยอะครับ
ต้องทำใกล้ๆบ้านทุกๆคนเพราะผมจะได้ขโมยของได้ง่ายๆแฮะ รู้หมดรู้หมดแล้วครับผม
เป็นความคิดที่ดี
อันดับแรกเลยผมว่า มันจะปลดล็อกใช่ไหม
เฮ้ยเจบี เจบี เอ้ย ผีหลอก เอ้ย <laughs> มือมันนั่งวีลแชร์มา
ใช่ไหม กูกะหลอกพวกมึงนั่นแหละ
กลัว
วิญญาณยันดู
เออ มาแล้ว มาแล้ว โห มันเหมือนป้อมปราการอะไรสักอย่าง
ฮะแอปเปิลลูกแอปเปิล
เฮ้ย เอ้า คิดว่าอยู่กับ JB อยู่กับหุ่นเนาะ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวอันนี้เวอร์ชัน0.01เดี๋ยวเราดูเวอร์ชันต่อไป
ใช่
น่ารัก
ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบเท่าไหร่
มีแบบใต้ถุนด้วยอะดูดิ แล้ววันนี้ภารกิจไอรอนวิวก็ไม่สำเร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับมาใน EP ต่อไป
นี่ นี่อาวุธอาวุธอาวุธ
เนี่ย เอ้ย เดี๋ยว เราต้องลาทุกคนไปกับพระวัดเซาหลินแล้วก็ <laughs> JB Channel นะคะ
<laughs>
บ๊ายบาย
บายครับ
ไปครับบ๊ายบาย
ทุกคน